สวัสดีค่ะพี่น้อง อ่าวันนี้งดเข้าป่าสักวันหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋านี่ โอ้ลูกกบที่เราเพาะพันธุ์ไว้นะคะ โอ้ ลูกค้าสั่งมาแล้วเราก็มาคัด ลูกกบให้เพิ่นเนาะพี่น้องเด้อ อันนี้ตกตัวละบาทจ้ะพี่น้องจ๋าพุ่น ตกตัวละบาทเด้อนี่มาเอาน้ำปล่อยน้ำออก ให้จับตัวเพิ่นง่ายๆจ้า มีไปเบิดเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นตื่นเนาะ ตื่นเฮา อยู่นิ่งๆไงให้ให้ให้ เฮาอยู่นิ่งๆให้เพิ่นเต้นไปค่ะเฮาจั่งสิได้ถ่าย อันนี้ลูกกบ กระถาง กระถางออกได้หลายวันแล้ว บางตัวก็คัดออกค่ะพี่น้อง คัดออกว่าตัวใหญ่แห้งค่ะเพิ่นหาจงไว้ก็คือกินกันอย่างเดียวพุ่นพี่น้องพุ่นนะ ไปตั้งมีน้ำแล้ว เพิ่นกินกันอย่างเดียวค่ะ อันนี้สิได้หลายก็สิบ่ได้หลายนะเฮาก็ต้องจงไว้ตัวซ้ำ ซ้ำๆกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ม้วนยังมีหางก็ยังมีค่ะ อันนี้เราจะคัดแต่ตัวที่ พอดี พอดีตัวละบาท ไป โอ้ย กระเสียวเหยียบเปิ้นอยู่เดียวนะ นี่ นี่คู่ ไปแงงเอามาไปจับจับ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็สิ ตามใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ตัวละบาทสองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาท ลดห้าบาทก็คือขายเป็นกิโลเลยบาทเพราะว่าห้าบาทก็ ปิ้งอิ่มผุนพี่น้องจ้าอืมอืม เพราะว่าบางคนมันก็ มาซื้อไปใส่เบ็ดนะพี่น้องตัวละสามสี่ห้าก็แล้วแต่เพิ่นจะเอา อันนี้แค่บ่อเดียวค่ะ เหลืออีกสามบ่อเด้อ ม้วนนั้นก็ยังทยอย อ่า การหางคือกันค่ะพี่น้อง ก็ เพาะพันธุ์ใหม่ๆนำ ปีนี้เพาะพันธุ์แม่พันธุ์บ่หลายดอกพี่น้อง ปีบางหันป่วย บ่ได้ใส่ใจสนใจหยังเลยค่ะพี่น้อง ปีบางหันก็เพาะพันธุ์ได้บ่เท่าที่ควร ปานใดค่ะ อ้าวนี่ล่ะค่ะวันนี้ ผู้ดำเนินช่อง มาคัดกบเนาะ อาจารย์ เอาไว้แค่นี้เนาะ ขอคัดกบก่อนจ้ะ นี่หมดน้ำลงกี่กระเดดกี่กระตุ้มพี่ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาล้างบอจับเลยนั่นจะล้างบออีกค่ะ น่าจะเอารุ่น ใหม่มาลง บอสันกะ ให้ลูกค้าเอาเบิร์สกอนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยังจะมาอัปเดต เรื่อยๆค่ะลูกกบ อันนี้พ่อพันธุ์เองเด้อพี่น้องเด้อ นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราพ่อพันธุ์เองไม่ได้ซื้อมาจ้ะ อาจจะฝากไว้สำนีก่อนพี่น้องจ้ะอืม